เหตุสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ พระสาวกรูปหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความเมตตา และยังทรงมีอิทธิฤทธิ์มาก ทำไมจึงยังไม่สามารถทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มีสี่ประการที่ตถาคตไม่สามารถกระทำได้ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้ ไม่มีใครรับแทนได้ หากแต่คนนั้นจะต้องรับเอง สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ สาม ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง สี่ คนที่ไม่มีวาสนา อุปมาเหมือนฝนที่แม้จะตกทั่วฟ้า ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนา คนที่ไม่ได้สั่งสมบุญบารมีมา ต่อให้พระมาโปรด ก็ไม่ศรัทธาและไม่เข้าใจ ดังนั้น พระพุทธเจ้าแม้จะมีบุญญาฤทธิ์มากมายเพียงใดก็ตาม แต่ก็มิอาจเสกแต่งให้ผู้ใดพ้นจากความทุกข์ได้ ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ ด้วยธรรมะอันรู้แจ้งที่ท่านค้นพบ และการออกจากทุกข์นั้น มีเพียงหนทางเดียวก็คือ ต้องลงมือปฏิบัติและไปด้วยตัวเองเท่านั้น